สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคน ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ผู้ใหญ่เด็กน้อย เด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ <laughs> มื้อนี้พามาอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตไอ้ป่าข้าวแล้วก็ป่าบักถั่ว ตอนนี้กลายเป็นป่าแล้ว ถั่วออกดอกออกหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง หน่วยดกดก พุ้นแนมไปซากรากอยู่พุ้นพี่น้อง บักถั่วไร้ค้างเด้อพุ้นนะ หน่วย ผู้ใดสนใจเมล็ดพันธุ์ตอนนี้มีแล้วนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีชุดเล็กชุดใหญ่นะ ชุดเล็ก 99 ชุดใหญ่ 199 นะคะ ชุดทดลองปลูก 99 บาท แล้วก็ชุดใหญ่ 199 เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ เป็นบักถั่วพุ่ม บ่มีค้าง บ่ต้องใส่ค้างให้มัน เป็นบักถั่วพุ่มฝักยาว พุ้นล่ะ หน่วยพี่น้องเอ้ย เป็นหวดๆ อยู่ อันนี้ก็ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวไก่น้อย น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยเด้อ พาเบิ่งคักๆ พุ้นน่ะ นี่บักถั่ว โอ้ย ตายละ ก้อนขา เบิ่งหน่วยพี่น้อง เบิ่งหน่วย ที่ม่วนนี่บ่เห็นก็เพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างในเด้อนี่ นี่เด้นี่ เพิ่นคาใบมัน เดี๋ยวสิได้มาตัดใบออก ทำความสะอาดออกอยู่พี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เป็นตาออนซอนคือหยังนี่พี่น้องนี่ เป็นตาออนซอนคืออีหยังนี่ หน่วยมันเฮ็ดสักหลากอยู่ หน่วยบักยาวหนึ่งเลยพี่น้อง มันบ่แม่นว่าบักถั่วพุ่มแข็งๆ นั่นเด้ บ่แม่นว่าบักถั่วพุ่มบักถั่วปีแข็งๆ นั่นเด้พี่น้อง อันนี้เหมือนถั่วฝักยาวเลย พันธุ์สีขาวนี่ นี่ เอาไปปลูกใส่กระถาง ปลูกเหน็บไว้นำข้างเฮือน ข้างซาน ข้างฮั้ว ข้างสวนก็ได้กินพี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง บ่แม่นว่าเว้าโพดเด้ พุ้นเบิ่งติล่ะ หน่วยมัน มันตาออนซอนคือหยังนี่ พุ้น โอ้ย หน่วยมันพุ้นพี่น้อง ทั้งพุ้นแฮงจัง หลายแฮง จังคือหยัง ว่าจะว่าขาจังบ่ บ่แม่นเด้อพี่น้อง มันหลาย ความหมายว่า พุ้น หน่วย มันอยู่ใต้ใบเด้อพี่น้อง เพราะว่าใบเพิ่นหลาย มันบ่าใบ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะเด้อ มีสองชุด สนใจแบบใด แบบน้อย แบบใหญ่ แบบทดลองปลูก หรือว่าแบบสิเอาไปปลูกไว้ซ้ำพอได้กิน ก็มีเบิด ให้พี่น้องเอาไปปลูกใส่เฮือนใส่ซานไว้ บ่แม่นว่ายามสิตำจั่งแล่นหาซื้อ 5 บาท 10 บาท โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เฮาก็ได้กินนั่นละ เพิ่นว่าหั่นตั๋ว พุ้นนะ ย่างพาพี่น้องหมุนเข้ามาเบิ่งได้พุ้น พุ้น ดกอีหลีพี่น้อง หน่วยหลายอีหลี นี่ ซื้อไป <coughs> เทื่อเดียวกะแล้วเลย รอบต่อไปก็เก็บพันธุ์เจ้าของปลูกได้นะคะพี่น้อง สามารถขยายพันธุ์ต่อได้เด้อพุ้น โอ้ย หน่วยมันพุ้น พี่ บ่แม่นเว้าเล่นเด้อพี่น้อง ดกอีหลี พู้น แต่สะออน ผู้ใดสนใจกะโทรเข้ามาสอบถามได้ หรือว่าทักไลน์มาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ผู้ใดสนใจ โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อ พู้นนะ หน่วยกรอบ หน่วยยาว กินกะกรอบเด้อพี่น้อง กินหลายเทื่อแล้ว ตำกะแซ่บ เดี๋ยวมันพอตำสิตำให้พี่น้องเบิ่งสักมื้อก่อน ถ้าติดตามเด้อพี่น้อง กดติดตามไว้ ของง่ายๆ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายกว่าบักฮุ่งอีกพี่น้องเอ้ย นี่กะลาบักถั่วนี่ ฝักยาว หลาย สะออน นี่ โอ้ พู้นน่ะหน่วย สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้เนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า